สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ 2 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ หนึ่ง เปิดตลาด เมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์สี่ น ปรับตัวลดลง ห้าสิบ บาท สู่บริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานอังคารที่ระหว่างวัน มีการประกาศราคาทองทั้งหมด สิบสอง ครั้ง รวมราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นแรง เจ็ดร้อย บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันพุธที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศครั้งที่ หนึ่ง ทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพัน ฐานภาษีบาทละ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสองจุดห้าสอง ทองแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ